วันนี้ไอจะพาเพื่อนๆ มาปักหมุดปฏิทินปี 2568 กับงานที่นักสะสมไม่ควรพลาดกันค่ะ มาเริ่มกันที่งานสำหรับคนรักเหรียญและธนบัตร Thailand International Numismatic Fair 2025 หรือ TINF 2025 พบกันได้ในวันที่ 1 และ 2 มีนาคม ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมาถึงงานสำหรับคนรักแสตมป์กันบ้างค่ะ วันที่ 21-23 มีนาคม กับงาน Thailand Phila-Numis อาคารไปรษณีย์สามเสนใน และพลาดไม่ได้แน่ๆ กับงานประมูลสิ่งสะสมจากบริษัทเอื้อเสรี ครั้งที่ 69 วันที่ 29 และ 30 มีนาคม ครั้งที่ 70 วันที่ 9 และ 10 สิงหาคม และครั้งที่ 71 วันที่ 6 และ 7 ธันวาคม ที่โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์พระราม 3 กรุงเทพ และที่พลาดไม่ได้เลยกับงานที่ใหญ่ที่สุดของปี กับงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย พุทธศักราช 2568 และมหกรรมงานแสดงเหรียญนานาชาติ เอ็กซ์โป ครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นงานระดับภูมิภาคที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานเลยค่ะ ปักหมุดกันไว้ได้เลยนะคะ วันที่ 8-12 สิงหาคม ที่อาคารไปรษณีย์กลางบางรักค่ะ และนี่เป็นเพียงงานบางส่วนที่ไอนำมาเล่าให้ฟังเท่านั้นค่ะ ยังไงรอติดตามข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ